ไม่เจอกันกี่ปีนะ
ประมาณ11ปีได้
11 ปีได้เนาะฮะ
ใช่
ก็เคยเจาะแก้มกับพี่ที่เจเจมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โหนานมากนะฮะเมื่อกี้น้องข้างล่างกันผมอยู่ปี 4พี่ตอนนี้ผมอายุ30ไม่เจอกันฮะลูกค้าเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ชื่อว่าน้องอะไรนะ
ชื่อสองจ้ะ
คราวก่อนไปที่เจเจกินนั่งรถอะไรไปหรือว่าขับรถส่วนตัว
ตอนนั้นยังไม่มีรถส่วนตัวเลย นั่งรถเมล์แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถาม
กลางคืนนะเจเจกินนะ
ใช
โอ้โห
่นั่งรถแล้วก็นั่งรถตู้กลับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยฮะ ไปเจาะอะไรที่เจเจกินเจาะแก้มใช่ไหม
แก้มา ใช่ค่ะ
11 ปีแล้วใช่ไหม
11ปีจ้ะ
โอ้ไหนลองยิ้มดูดิ เนี่ยฮะ11 ปีนี้ยังเห็นแบบชัดเจนมากโดยเฉพาะถ้าเราดูจากสายตาข้างนอกนะฮะคือกล้องมันอาจจะบดบังอยู่แต่ถ้าเห็นข้างนอกฮะยิ้มครับ นี่ฮะไม่ยิ้มครับ ไม่เห็นครับนะฮะฝั่งนี้ก็มีนะแต่น้อยยิ้มเห็นฮะเธอเจาะไปสองข้างใช่ปะ
ใช่ใช่
ลึกไหมถามจริงฝั่งนี้ลึกไหม
ลึก
ลึกนะฮะฝั่งนี้ลึกไหม
ฝั่งนี้มันไม่ลึกแต่ก็คือว่าเจาะอ่ะมันเวลาเดียวกันอยู่แล้วแต่ลึกตื้นอ่ะมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะว่าหน้า
ก็เลยจะมาซ้ำอีก
มาซ้ำอีกวันนี้เจาะแก้มอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มากับใคร
ใช่ มากับบริการ
บอดี้การ์ดเหรอ
<laughs>
บอดี้การ์ดนี่กี่ปีแล้ว
อ่า
คราวก่อนไปเจเจนี่ไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเหรอฮะอุ้ย่
ใช
เหนียวแน่นสวัสดีครับบอดี้การ์ดดีฮะชื่อน้องอะไรนะ
ครับสวัสดีครับ เป้ครับ
อายุ
อายุ30บวกแล้วกันไม่บอกว่าสามเท่าไหร่
30 บวก 30บวกแต่หน้าหวานมากพร้อมหรือยัง
พร้อม
ลุยเลยนะนะฮะมาดูกันว่าเจาะครั้งที่2ฮะแล้วต้องกลับมาถอดกับพี่นะให้มานะมาหาพี่เถอะพี่จะได้ดูว่าเราต้องทำไงต่อไปแล้วซึ่งมันคือถอดฟรีไม่เสียตังค์นะฮะพร้อมยัง
มาก ได้ โอ้ พร้อมค่ะจ้ะ
ลุยครับ อ่ะเรียบร้อยครับนะฮะยกกระจกก็ดูยิ้มนะฮะเคี้ยวข้าว
เคี้ยว
ไม่มีปัญหานะครับนะฮะเป็นยังไง2โอเคไหม
โอเคจ้ะ
เจ็บมากไหมครับ
ไม่เจ็บเลยจ้ะ
ไม่เจ็บเลยนะเอาอีกข้างหนึ่งครับเป็นไงถูกใจ
ถูกใจค่ะ
โอ้โหนะฮะ คนเก่านะฮะแต่ไม่แก่นะฮะคนเก่าคนแก่เขาจะพูดอย่างนี้คนเก่าไม่แก่ครับสวยมาก เจ็บไหมสองจ๊ะ
อืมไม่เจ็บจ้ะ
ไม่เจ็บนะฮะดูแลรักษาเหมือนเดิม
ค่ะ
คือแค่อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกอาหารของแข็งต้องระวังยังคงกินอะไรได้ทุกอย่างนะครับนะยกเว้นอย่างเดียวคือ ดูด
โมก
สองยังจำพี่ได้เหรอเนี่ยเอานะฮะคือสโมกบุหรี่นะฮะนะเขาจะห้ามโมกบุหรี่สโมกอะไรชิคกไปชิคกแลกนะฮะโอเค ก็ถึงวันเวลาก็มาถอดฟรีไม่ว่าจะใส่นานแค่ไหนปีหนึ่ง3 เดือนอะไรก็มาถอดฟรีมาหาพี่ครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเจอกันครับสวัสดีครับขอบคุณครับผมนะครับอ่ะสวัสดีครับน้องชายฮะครับ